ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน เส้นทางผีหลอก เรื่องราวที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงจากผู้ที่ติดตามทางช่อง ได้มีประสบการณ์จริง ที่ได้เจอกันแบบจะๆเพื่อให้ท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และควรจะหลีกเลี่ยงในเวลากลางคืนของถนนเส้นนี้ แล้วสำหรับท่านที่มีเรื่องสยองพองขนที่เจอมากับตัวเองแล้วนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังเพื่อเป็นวิทยาทาน ติดต่อมาทางช่องนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0949989866 ถ้าเรื่องของท่านได้ออกอากาศทางช่องมีวัตถุมงคลหลวงปู่สวงที่ได้รับมาโดยตรงจากสายหลวงปู่สวงมอบให้กับท่าน ในคลิปนี้เป็นเรื่องราวของคุณวรายุทธโพธิสัตว์ ที่มีอาชีพขับรถแท็กซี่ในสมัยอดีต ที่ได้สัมผัสกับภูตผีที่มาหลอกมาหลอน ไม่ใช่แค่เพียงหนึ่งแต่นี่มาล้อมทั้งคันรถ แลบลิ้นปริ้นตา ซึ่งในยามค่ำคืนของถนนเส้นนี้ ที่หลายๆคนได้เตือนแล้วเตือนอีกว่าขากลับอย่ากลับเส้นนี้ แล้วก็แจ็คพอต แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานานแล้วไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือไม่ เรามารับฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการพูดคุยกันทางโทรศัพท์กับคุณยุทธไปด้วยกันเลยครับ มันเริ่มต้นยังไงของเรื่องราวเนี่ย
เมื่อสัก4-5 ปีก่อนนะเมื่อก่อนผมขับแท็กซี่ไง
เหรอฮะอ๋อ
แล้วตอนนั้นอ่ะผมก็อยู่ที่นนท์นี่แหละตอนนั้นผมก็เช่าบ้านอยู่แถวไอ้วัดเฉลิม
วัดเฉลิมอ๋อ
แล้วผม ก็ขับรถไปเนี่ยไปแถวบางใหญ่ตอนนั้นอ่ะ
ครับ
มันก็ประมาณ5-6 โมงเย็นแล้วล่ะ
อืม
ก็ไปเจอลุงอยู่คนหนึ่งเป็นลุงแก่ๆโบกรถให้ไปส่งให้วัดแห่งหนึ่งที่ไอ้แถวแถวนครปฐมอ่ะ
อืม เหรอ
ผมบอกว่าอ้าวโอ้โหลุงไกลนะลุงไปเหรอไหวเหรอบอกเออลุงผ่านรถไปไม่ทันแล้วเนี่ย
เออ
แต่ลุงจะไปงานศพไงก็เลยบอกอ้าวไปไปไปผมก็พาไปออกเส้นทางลัดเลย
เหรอ
แต่พอไปถึงวัดก่อนจะลงรถลุงบอกว่า เอ้ยจะกลับอ่ะเอ็งกลับเส้นหลักเลยนะอย่ากลับทางเก่าอย่ากลับทางนี้ถ้าไปทางลัดเอ็งมาอีกทางหนึ่ง
อืม อืม
เอ็งมาทางซอยวัดพระเงินนะถ้ามาทางลัดอ่ะ
เป็นคำเตือนที่หวังดีแต่คุณยุทธคิดว่า ตนเองคงจะไม่ดวงซวยขนาดนั้น ในใจเหมือนอยากจะหลีกเลี่ยงตามคำเตือนแต่ดูเหมือนว่า ไม่รู้มีอะไร มาดลใจให้คุณยุทธต้องกลับมาทางนั้น
ถ้าไปทางลัดเองมาอีกทางนึง เองมาทางซอยวัดพระเงินนะถ้ามาทางลัดอ่ะ
มาทางไหนนะมาทางวัดอะไรนะ
บอกอ่ะเอา ไอซอยวัดพระเงินน่ะพี่ไอแถวไอ้วัดต้นเชือกอะไรทางนู้นน่ะงั้นผมก็ต้องวิ่งอ้อมออกไปสายห้าอีกอะดิไปเถอะไปทางนี้มันไม่ได้
ซอยวัดพระเงิน
บอกทำไมอ่ะมันมีอะไรลงบอกที่เองมาทางบางเลนใช่ไหมเมื่อกี้บอกใช่
อืม อืม
บอกมึงไม่รู้บอกเส้นเนี้ยคนก็เจอกันมาเยอะแล้วถ้าไม่อยากหัวโกนนะอย่าไป
เหมือนเป็นคำท้าทายที่ถูกหยิบยื่นให้เพราะคุณยุทธเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่กลัวผี เส้นบางเลนเนี่ยที่ว่าดุเนี่ยเหรอ
บางเลนใช่มีแถวบางเลนแยกนพวงศ์อะไรตรงนั้นที่มันทะลุออกปทุมได้อะไรได้อะ
อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เออก็นั่นออกนพวงศ์เนี่ยเข้าไปนั่นตรงไปเอาทะลุบางเลน
ลาดบัวหลวงอะไรทางนู้นอ่ะแถวบางเลนลาดบัวหลวงอะไรนั่นนู้นอ่ะ
อืม อืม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 อ๋อเส้นนี้ผีดุเหรอ
มันมีทางลัดอยู่อันนี้มันจะเป็นทางลัดก่อนออกมาถนนใหญ่อ่ะจากวัดเนี้ยโผล่มา
อืม อืม
ถ้าโผล่มาเงี้ยถ้าขับมาปุ๊บเนี่ยมันจะมาโผล่บางเลนเลยแล้วขับมานิดเดียวก็ถึงบางใหญ่แล้วแป๊บเดียว
อืมอ๋อเป็นเส้นทางลัดใช่ไหม
เส้นทางลัดแล้วมัน
ระหว่างกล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 างระหว่าง
กลางๆใช่ครับผมมันเป็นซอยเหมือนหมู่บ้านเหมือนตามซอยทั่วไปอ่ะ
เออ อืมอืมแต่ว่ามันเป็นทางเล็กเลี้ยวโค้งไปซ้ายมาอะไรใช่ไหม
แล้วแถวนั้นน่ะ ใช่แล้วมันก็มีเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณมีแต่ทุ่งนามีบ้านคนห่างๆกันอย่างเงี้ย
เออเออใช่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  เส้นทางนี้เปลี่ยวจริงๆผมเคยใช้เส้นทางนี้เมื่อประมาณ1 ปีที่ผ่านมาก็ยังเปลี่ยว แล้วก็เส้นทางวกไปเวียนมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตลอดทาง
ผมก็จอดรถกินก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดตรงนั้นของมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวมาขายอยู่ไงเพราะงานศพเนี่ยคือมีหนังมาฉายด้วยเพราะงานศพคนมีตังค์
อืมอืม เหรอ
มีหนังมาฉายมีของมาขายด้วย
อืม
ผมก็เลยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งก็คุยกับคนขายก๋วยเตี๋ยวอีก
อืม
เขาบอก แน่ใจนะไปเส้นเนี้ยจริงแน่ใจนะ บอกทำไมพี่มีอะไรเหรอบอกบ้านผมมาคนที่นี่ผมบอกเลย
เหรอ
เส้นนั้นนะผีดุจะตายพี่อย่าไปเลย
เหรอ
ออกย้อนไปหน่อยพี่ยอมเสียเวลาหน่อย
อืม
ถ้าจะออกทางลัดพี่ออกทางสายห้าเลยแล้วก็ทะลุนู่นเลย
อืม
บอกสายขี้เกียจอ้อมอีกมันจะเปลืองแก๊สแต่เด็กทางนี้มันทางมันตรงกว่าไง
เหรอ เอ๊ะไปสายห้าโอ้ไปสายห้ามันก็ไปออกยังไงสายห้า
ผมก็ สายห้าสมมติว่าแยกพุทธมณฑลใช่ไหมพี่
ผ่าน เออเออเออ
เราวิ่งสมมติว่าเราวิ่งมาทางจากตัวนครเมืองนครปฐมปุ๊บเนี่ยเราก็วิ่งออกมาเลยมาทางวัดหลวงพ่อเปิ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม อ๋อ
เราก็วิ่งยาวมาเลยปุ๊บพอจะเจอแยกปุ๊บเราเลี้ยวซ้าย
อ๋อที่ไปออกพุทธมณฑล
แล้วซ้ายเราวิ่งไปเรื่อยๆ
ใช่ไหม
แล้วก็เจอไฟแดงเลี้ยวขวา
อืม
แล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วขวาอีกทีแล้วก็วิ่งตรงยาวเลยมันจะมาโผล่เส้นวัดต้นเชือกวัดหลังบางอะไรทางเนี้ยแถวซอยกันตนาอะไรทางเนี้ย
อืม อ๋อ
ศรีประวัติอะไรทางเนี้ยมันจะมาโผล่ทางนี้เลยอะ
อืมอืม อืม
ทางนู้นมันก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าหมู่บ้านอะไรมันเริ่มขึ้นแล้วไงมันเริ่มมีคนมาอยู่เยอะแล้ว
อืม
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ไม่กล้าไปมันน่ากลัวเหมือนกัน
เออ แล้วไปเจออีท่าไหนเข้าแล้วขากลับเรากลับไปแล้ว
ขากลับก็กลับไอ้ทางลัดแต่แหละไอ้ที่ผมมาที่ผมมาส่งลุงอะไรผมกลับทางเก่าอะ
เหรอ เนอะ อ๋อมันอาจจะ save ทางหน่อยว่ามันใกล้ใช่ไหม
ใกล้หน่อยเพราะมันขับไปนี่ไม่กี่กิโลมันก็ถึงถนนใหญ่แล้วมันก็ยิงออกบางเลนได้เลยไง
เออ อืม
ระหว่างที่ขับไปก็ขับผมไปเรื่อยๆแหละ
อืม
พอไปเจอคันนี้คือบ้านคนมันแล้วมันมีห่างๆกัน
อืม
แต่พอมันแบบไปสักพักมันก็จะมีแต่ทุ่งนามีแต่ต้นไม้มีแต่อะไรเต็มไปหมดเลยไฟทางมันมีนะมันมีเหมือนกันแหละแต่มันห่างๆกัน
อืม เหรอ
บางดวงมันก็ดับ
อืม
บางดวงมันก็ไม่ติด
อืม
มันก็มืดแล้วไม่มีรถสวนผมสักคันเดียว
เหรอ ถ้าหากเป็นท่านเองท่านขับมาคนเดียวแล้วก็ยามค่ำคืนแบบนี้ท่านจะรู้สึกอย่างไร ท่านจะเหลียวซ้ายมองขวามองกระจกหลังบ้างหรือไม่
ทั้งที่เวลามันแค่ตอนนั้นผมนั่งอยู่เพลินอยู่เหมือนกันประมาณทุ่มสองทุ่มเองนั้นน่ะ
อืม เหรอ
ทุ่มสองทุ่มเองนั้นน่ะไม่มีรถวิ่งเลยอ่ะ
อืม อืม
ทั้งที่เวลาเนี่ยคือคนกำลังเลิกงานน่าจะมีคนกลับบ้านบ้างอะไรบ้างนะ
ใช่ รู้แถวนั้นไม่มีบ้านคนเลยเหรอ
มันมีช่วงต้นๆแต่ช่วงเข้าไปกลางๆไม่มีเลย
เหรอ
แล้วพอขับไปคราวนี้แล้วไปเจอคนอยู่คนหนึ่งยืนอยู่
อืม
ผมว่าใครมาโบกรถที่อย่างนี้วะเนี่ย
ถ้าหากว่าท่านเป็นคนขับแท็กซี่และในยามค่ำคืนแบบนี้ไม่ค่อยจะมีบ้านคนแล้วก็มีคนมาโบกรถเพื่อให้ท่านไปส่งตามจุดหมายปลายทางถ้าเป็นท่านท่านจะจอดรับหรือไม่ถ้าเป็นผมผมไม่ครับแล้วถ้าหากว่าเป็นคุณยุทธล่ะคุณยุทธจะจอดรับไหม
แล้วผมก็ไม่กล้าจอดอยู่แล้วเดินทางเปลี่ยวๆงั้นถ้าเกิดมันเป็นโจรขึ้นมาทำไงอ่ะเพราะพวกแท็กซี่ด้วยกันนะโดนปล้นมาหลายคนแล้ว
เออเหมือนมันซุ่มอยู่อีกใช่ไหม
แต่ตัวผมนะเคยเกือบจะโดนเหมือนกันแต่
เออ
ไปเจอตำรวจเข้าไปก่อนผมเลยขับรถเข้าไปหาตรงป้อมตำรวจไงมันเลยรีบลงรถเลยหนีไปไงตอนนั้นอ่ะนานแล้วแถวนู่นแถวสะพานใหม่นู่นอ่ะ
เออ เหรอ เออ อืม
แถวสะพานใหม่มันก็ สมัยนี้มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนน่ากลัวอยู่
อ๋อเปลี่ยวนะ
เดี๋ยวผมก็ขับผมไปเรื่อยๆปุ๊บ
อืม
ผมก็มอง หันมาทีมันก็ยังยืนอยู่อีกจุดหนึ่งอ่ะเหมือนตอนแรกเจออีกตรงนี้พอขับอีกก็เจอมันอีกอ่ะมันยืนอีกอ่ะ
อ้าว อ่ะ จะคนเดิมเหรอ
ยืนโบกมือคนเดิม
อ้าวเอ๊ะแล้วมัน
ใส่เสื้อสีขาวเก่าๆหน่อยกางเกงขาสั้น
อืมอืม
แล้วก็มองตามรถผมมาพอขับไปก็เจออีก
เออ
บอกไม่ใช่แล้ว
เราขับเลยไปแล้วแต่ไปข้างหน้าไปเจออีกเหรอ
ใช่อ่ะ ไม่ใช่แล้วคราวนี้มันจะเป็นทางโค้งเลยเป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆพอลงสะพานข้ามคลองปุ๊บ มันก็ใกล้จะถึงทางออกแล้วผมเห็นไฟถนนลิบๆแล้วเอ้ยจะถึงถนนใหญ่แล้ว
อืม อืม
พอในคราวนี้คือผมก็ต้องชะลอรถนิดนึงเพราะว่า ตรงนั้นมันมีรถบรรทุกอะเลี้ยวออกมาจากไอ้ตรงนั้นอยู่พอดีตรงนั้นมันมีเหมือนประมาณว่าไอ้อะไรอะร้านวัสดุก่อสร้างเหมือนเขากำลังเอารถเก็บอะ
อืม อืม
ผมก็เลยจอดชะลอให้เขาถอยรถเข้าไปก่อน
อืม
พอรถหลักคันนั้นเข้าไปเสร็จผมก็จะขับเลื่อนออกมา
อืม
ไอ้ผู้ชายคนนั้นอะ มันอยู่หลังรถผมแล้วมันเอาหน้ามาแปะกระจกรถผมแล้วมันห้อยหัวลงมาจากกระจกมองกระจกหลังอะ
เหรอ โอ้ เป็นใครก็ต้องตกใจเป็นของธรรมดาเพราะว่าไอ้แบบนี้มันไม่ใช่วิสัยที่เป็นคนธรรมดาจะทำกันแล้วถ้าหากว่าเป็นท่าน ท่านจะใช้บทสวดบทไหนครับ
ผมก็ตกใจคราวเนี้ย มันไม่เท่านั้นเนี่ยหันไปทีนึงคราวนี้มันไม่ได้มีตัวเดียว
อ้าว
โอ้โหมาจากไหนมั่งก็ไม่รู้ 3-4 ตัวยืนล้อมผมอะ
เนอะ
โอ้แต่ละคนสภาพน่ากลัวมากเลยอะ
ท่านลองวาดภาพดูนะครับ ในขณะที่ท่านขับรถแล้วก็จอดอยู่นั้น มีภูตหลายๆตนมายืนห้อมล้อมรถของท่านอยู่บางตนแลบลิ้นปิ้นตาหลอกท่านต่างๆนานาแล้วท่านจะมีความรู้สึกอย่างไรขั้นตอนแรกท่านจะทำยังไง
อ๋อค่ะทั้งที่ว่าอีกไม่กี่ร้อยเมตรจะถึงถนนใหญ่แล้ว
อืม
และผมผ่านไปดีๆเอาจริงๆนะ
อืม
ตรงนั้นมันมีกำแพงขาวๆอยู่ ผม
อืม
พอมองทีเฮ้ยมันเหมือนประตูอะไรสักอย่างอะ
เหรอ
พอรถถนนคือเชิญผมก็เลยแบบทำอะไรไม่ถูกคือตอนนั้นกลัวคือเอาหน้าซุบกับพวงมาลัยอะ
เหรอ
คือกลัว ทำอะไรไม่ถูกแล้วอะ
อืม
แล้วรถมันก็เหมือนรถแต่ผมมาโดนเขย่า
อืม มาล้อมรถกันหลายๆตนแบบนี้มันก็ขวัญหนีดีฝ่อเยี่ยหดตดหายอยู่แล้วแต่นี่พี่ท่านยังมาเขย่ารถอีกเป็นการเพิ่มความสยองเพิ่มขึ้นไปอีก
พอสักพักหนึ่งรู้สึกเหมือนบางอย่างทุกอย่างมันเงียบลง ผมก็ลองลืมตาเปิดขึ้นมาดู แต่เขาหายไปกันหมดแล้ว
นับว่าคุณยุทธยังโชคดีที่ผีหลายๆตนที่มาห้อมล้อมรถนั้นหายไปหมดแล้ว แต่ผมคิดว่าจะต้องมีผีบางตนที่มันยังสงสัยและเคลือบแคลงอยู่นะครับซึ่งขณะนี้มันยืนซุ่มอยู่
แต่เจ้าเดิมคราวเนี้ยมันก็มาเหมือนเดิมอีกมาผูกฝั่งข้างกับประตูคนขับแล้วมันก็หายไปเลย
อืม เหรอ
ผมก็โอ้โหช็อกเกือบตายเหมือนกันอะ
อืม
แต่พยายามตั้งสติแล้วขับรถออกมา
เหรอ
พอพ้นได้ทางนั้นมันเหมือนซุ้มประตูอะไรสักอย่าง
อืม
พอจอดคราวนี้ผมจอดรถดูเลยมันคืออะไรแน่
นับว่าคุณยุทธจึงมีความใจกล้ามากไม่ใช่เล่นถึงขนาดที่จอดรถดูว่า ตอนที่โดนหลอกนั้นเขาอยู่ตรงไหน
เนี่ยได้มันเป็นประตูวัดแต่ตอนเข้ามาผมไม่ได้สังเกตความที่มัวแต่คุยกับลุงเพลินไปหน่อยไม่ได้แหงนขึ้นไปมองไง
อืม อืมอืม อืม
กูขับรถผ่านวัดแล้วเว้ยเดี๋ยวบอกนะไอ้ตรงนั้นมันป่าช้าพวกน่ะ
อืม
และร้านตรงนั้นน่ะคือ ร้านวัสดุตรงนั้นผมขับไปอีกทีหนึ่งนะ
อืม
ก็เปิดอยู่เหมือนเดิมผมก็ยังแกล้งเข้าไปซื้อของแกล้งเข้าไปถามเขาอยู่
เออ
เขาบอกกลางคืนเส้นนี้ก็มีใครใช้หรอกไม่รู้ตรงเนี้ยตรงกำแพงวัดมันป่าช้านั่นน่ะ
เหรอ
ป่าช้านั่นน่ะออกเห็นกำแพงเขาขาวไหมพอเข้าไปปุ๊บเป็นเมนเห็นเมนไหม
อืม อืม
ก็จะเห็นมีศาลาเห็นไหมล่ะ
แล้วชื่อวัดอะไรไม่รู้
จำผมก็จำไม่ได้เลยวัดอะไรไม่ได้มองไง
สำหรับท่านที่เคยผ่านแล้วก็รู้จักชื่อวัดกรุณาบอกกันด้วยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทาน
แต่ว่าประตูวัดมันเป็นเหมือนซุ้มประตูไอ้ตรง ข้างบนอาจจะมีรูปช้างอยู่อ่ะมีรูปช้างตัวนึงอ่ะผมก็เลยแบบรีบขับรถยิงเข้าบังกลับมาไอ้นี่เลยกับถนนเลย
อืม เนอะแล้วในรถเราไม่มีพระไม่มีอะไรเลยมีไหม
ไม่มีรถเป็นรถเช่าแล้วเจ้าของเขาเป็นคนอิสลาม
อ๋อ
เจ้าของรถอิสลามคือแกไม่ให้เอาอะไรไว้ในรถเลยไง
อืม อืมอืมถ้าเราพกติดตัวคงได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ตอนแรกวันนั้นอะคือดวงมันจะตามหลักอะผมจะห้อยพระทีนึงอะ6
อืม
5 องค์ 6 องค์เลยผมจะห้อยเยอะ
เหรอ
วันนั้นน่ะลืมไงความอารามรีบอะตื่นสายแล้วแขวนไว้ที่หิ้งอะไรไม่ได้หยิบมาด้วย
อ๋อ อืม เออ
มาถึงรถให้ลืมพระเกิดความจะเดินกลับไปบ้านอีกก็ไม่ใช่แล้ว
อืม
ไปดีกว่า
แล้วพระในดวงใจของเราเป็นอะไรคืออะไรเออ
ของผมเหรอ
อืม
หลวงพ่อเปิ้ลหลวงพ่อเปิ้ลขี่เสือ
เออวัดบางพระ อืม
ใช่แล้วก็พระปิตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่
หลวงปู่โตวัดประดูอืม
แล้วก็ครุฑหลวงพ่อวรา
โอ้โห
หลวงพ่อ
เออ
แล้วก็เสือหัวขาดหลวงพ่อชไหน
หลวงพ่อไฉน
หลวงพ่อชไหนวัดสังฆปีดีขอนแก่นแล้วก็ตะกรุดหลวงพ่อตัดวัดชัยนา
ที่ไหนนะ
แล้วก็ขุนแผนที่ชอบก็ ขุนแผนสามนาง แล้วก็ขุนแผนชมตลาดเนี่ยชอบ
อืม <laughs> อ๋อแสดงว่าเจ้าชู้เลยเนี่ยฮะ
มันเข้มกว่านี้ก็มันมีเยอะมันมีหลายเรื่องทั้งเรื่องที่เจอกับตัวแล้วก็เรื่องคนนู้นคนนี้เล่าให้ฟัง
เหรอ
เพราะผมเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องผีเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่เด็กแล้วไง
อืม เหรอ
เมื่อก่อนคนเฒ่าคนแก่เล่าเนี่ยจะชอบไปนั่งข้างแล้ว
เออ <laughs> แต่กลัวก็กลัวใช่ไหม
บางที กลัวก็กลัวแต่ก็ชอบฟังชอบดูหนังผีอย่างเงี้ย
เออ เหรอ เออ
ชอบฟังรายการผีอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วขับไปไม่กลัวเหรอไม่หันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ย
แต่ว่าเห็นบางทีก็เห็นผมก็เห็นแวบๆเหมือนกันนะแต่ว่าตรงนี้เลยแยกนี่เลย
เหรอ
ไอ้ตรงแยกเนี่ยไอ้แยกพระพิฆเนศเนี่ยตรงห้วยขวางเนี่ยเห็นแวบๆเพราะตรงนั้นน่ะมันเคยมีอุบัติเหตุเหมือนกันมอไซค์โดนรถเมล์เหยียบตายไง
อ๋อเออเออ เหรอ เออ
เห็นคนแบบใส่หมวกกันน็อกดำๆมานะ
อืมอืม
ว่าใครมายืนตรงนี้วะ
เออ
ตอนแรกก็นึกว่าหลิวตัวหัวบน <laughs> เดี๋ยวได้เอ้า หายไปแล้ว
<laughs> อ่า
อย่างน้อยคนเราอ่ะอย่างน้อยมันไม่เดินไวขนาดนั้นถ้าคนเดินอ่ะ
เออ
มันไม่เดินไวขนาดนี้เพราะรถมันติดไฟแดงอยู่ไง
เฮ้ย เหรอ แล้วเขายืนอยู่เหรอ
ยืนอยู่แล้วก็หายต่อหน้าเลย
อืม
แค่ก้มไปหยิบยาดมแป๊บเดียวเอ้าหายไปแล้ว
อืม ไม่จังหวะเขาวิ่งรถขึ้นมอเตอร์ไซค์ซ้อนใครไปหรือเปล่าแล้วมารับ
ตรงนั้นไม่มีมอเตอร์ไซค์จอดเลยนะ
เหรอ
ไม่มีเลย ตรงนั้นฉันเรียกว่าตรงนั้นมันเป็นเขตเมืองนะคนเยอะมันก็ไม่น่ากลัวแล้วยังมีเรื่องแบบนี้นะแต่ตามต่างจังหวัดผมโดนเหมาไปเคยมาโดนเหมาไปโน่นไอ้ไปอุบลตอนกลางคืน
โอ้โหอุบลเลยเหรอ
โอ้ คือคนรู้จักกันเขาเหมาไปไง
อืมอืม
อันนั้นก็เจอน่ากลัวเหมือนกันขากลับเจอขากลับออกทางลัดนี่แหละเขาก็เตือนนะบอกว่าอย่าออกทางลัดนะวิ่งเส้นหลักเลย
เหรอ อืม
ไอ้ผมไม่ อยากแบบอยากถึงเทพเร็วๆเพราะมันจะมีทางลัดแบบมาโผล่โคราชเลยไงเป็นเส้นบายพาสอ่ะ
เหรอ อืม
แบบเป็นพวก10 ล้อชอบใช้กันไงก็เลยไปทางนี้ดีกว่า
อืม มัน
ก็ไปเจอเขาให้
ลัดกว่าเยอะไหมล่ะมันกี่กิโล
มันลัดประมาณสักค่าหลายโลหลายโลเหมือนกันอ่ะยังไม่ได้มันไม่ได้เจอมาก็นู่นแหละ
อืม
คนแก่นั่งอยู่ริม นั่งอยู่ตรงนั้นมันจะข้างๆมันจะเป็นในนี่ว่าจะเป็นเหมือนเขาเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นคนแก่นั่งอยู่แต่ตรงนั้นมันมีศาลอยู่เป็นศาลเพียงตา
อืม เหรอ อืม
คนแก่นั่งอยู่นั่งก้ม ก้มหัวมันทำอะไรสักอย่าง
อืม
ผมก็จอดรถเห็นจอดรถดูว่าคนแก่มันนั่งทำไม
อืม
ก็ลองถามดูเผื่อมีอะไรจะช่วยเขาได้
อืมอืม
ที่ไหนได้แกหันมาทีนู่นแกกำลังกินกบอยู่
เหรอ
แล้วจมูกแกมีไฟแดงๆไอ้ผีโพงอ่ะ
เออ
โอ้ขับรถหนีเลยเจอผีโพงก็หนีเลย
อ๋อเขาเรียกผีโพงเหรอ
ผีโพงใช่แต่เขาบอกเห็นเขาบอกแถวอีสานนะเยอะผีโพงอ่ะ ก็เพื่อนกันยังเคยเจอปอบเลยเราผมฟังอยู่ที่บุรีรัมย์บ้านเหรอ
เหรอ
แต่ตอนไปบวชพระผมก็เคยเจออะไรแปลกๆอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันนะ
เหรอที่ไหนตอนนั้นบวชที่ไหน
ตอนนั้นบวชที่นนท์นี่แหละตอนนั้นก็
เหรอ เอาวัดอะไร
รุ่นบวชที่นนท์
วัดอะไร
ผมบวชอยู่นี่บวชอยู่วัดเฉลิม
อ๋อวัดเฉลิมเลยเหรอโอ้วัดใหญ่นี่นะ
วัดใหญ่
อืม
ตอนนั้นคือที่บวชเข้าไปบวชได้ก็ดีคือเขาบวชฟรีบวชหมู่ไง
อ๋อ
จัดไง
อืมอืม
ก็เลยเข้าไปบวช
อืม
ตอนนั้นก็รุ่นๆอยู่อะแหละ ก็โหก็เจอก็คืนแรกก็โดนเลย
โดนยังไง
ก็อะไรกุฏิผมไม่ได้อยู่ใกล้ๆเมรุไงแล้วผมความที่ว่ากลางคืนมาคือมันร้อน
เหรอ อืมอืม
ก็คือเปิดหน้าต่างนอน
อืมอืม
แล้วมองไป ก็เห็นคนนั้นเดินอยู่บนเมรุอ่ะเดินวนรอบเมรุเลยเป็นเงาดำๆอ่ะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะกุฏิเขาเปิดไปก็ไม่เจอใคร
เหรอแล้วกุฏิเรานอนกี่คนอ่ะ
คนเดียวสมมติพระเขาจะให้นอนรูปเดียวไงพระจะนอนรูปเดียวถ้าเป็นเณรอ่ะคือจะไปนอนรวมกัน
แล้วแบบปกตินี่มันจะมีห้องเดียวเลยไง
คือหลังนึงอ่ะเขาจะแบ่งเป็นสองห้องที่วัดเนี้ยคือก็พระอีกรูปหนึ่งห้องนึงรูปหนึ่งอยู่ห้องนึงอย่างเงี้ย
เออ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  อืมใช่ใช่เออ แล้วกุฏินั้นก็มีรูปเราหรือรูปเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวผมอยู่รูปเดียวเลยกุฏินั้นอ่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งว่างเหรอ
อีกอันหนึ่งว่างอยู่
อ้าวเอ๊ะมีพระบวชตั้งเยอะแยะแล้วทำไมไม่มีเต็มเหรอ
คือไปอยู่กุฏิหน้าๆกันหมดเลย
เหรอ
ตรงแถวๆกุฏิเจ้าอาวาสอ่ะไปอยู่ตรงนั้นหมดเลย
เออ
คือเขาจัดไหมผมอยู่ตรงนี้องค์เดียวเลย
อ๋อ อืม
เราจะเลือกเยอะก็ไม่ได้เป็นพระใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะหาเรื่องมากอีก
อืม เออ เออ
ให้ตรงไหนก็เอาอ่ะ
เออ เออแล้วก่อนนอนเราสวดมนต์เปล่า
ก็สวดแล้วนะแต่ว่าหมาเขามาให้เห็นไงเห็นว่าพระใหม่ไง
อืม
แล้วตรงนี้คือตรงวัดปราสาทเนี่ยเคยเข้าไปทีแต่เข้าไปกลางวันนะยังขนลุกเลย
วัดปราสาทนี่เสียวมากนะ
ผมยังขนลุกเลย ผมจอดรถไปหน้าโบสถ์แล้วผมก็เดินไปหาต้นตะเคียน ความที่ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้จะถามใครไม่วันนั้นอ่ะไม่มีคนเลยอ่ะ
นานหรือยังนานยัง
ก็ ประมาณหลายปีแล้วหลายปีแล้ว
อ๋อ เมื่อก่อนนี่มันยังไม่โล่งอยู่ถึงตอนนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนมันยังทึมๆหมดเลย
ใช่เมื่อก่อนมันทึบโอ้โหเมื่อก่อนมีแต่ป่า
เออ
ที่ดูเดี๋ยวผมเดินตัดป่าช้าเข้าไปคนเดียวอ่ะเดินเข้าไปหาต้นตะเคียนอ่ะเขาบอกต้นตะเคียนอยู่หลังวัด
เออ อืม
แล้วก็ผ่านศาลาสวดศพศาลาเขาจะเป็นศาลาไม้เหมือนตามวัดต่างจังหวัดอ่ะ
อ่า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  อ่าอ่า อืม
แล้ววันนั้นมีศพตั้งอยู่ด้วย
เออ
เห็นโลงตั้งอยู่เลยโอ้โห
อืม แล้วก็มันมีริมทางพุทธไอ้เมนไอ้ตรงทานปูนเล็กๆเดินหลังวัดอ่ะ
นั่นน่ะทางปูนใช่ใช่ใช่
อืมอืม
วันนั้นเข้าไปไม่เจอใครเลยจะหาพระสักรูปก็ไม่เห็นเลยไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
อืม
ชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่เห็น
แล้วไปเจอต้นตะเคียนไหม
ก็ไปก็เดินหาสองรอบกว่าจะเจอ
มันต้นตะเคียนมันไม่ใหญ่เนี่ยตรงข้างหลังวัดอ่ะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อืม
ไม่ใหญ่ แต่ต้นตะเคียนที่ว่าเฮี้ยนสุดๆวัดโบสถ์ดอนพรมเจอมากระตัวเลยกลางวันแสกๆด้วย
เหรอ วัดโบสถ์ดอนพรมอยู่ไหนฮะก็ได้ยินชื่อ
เลยเนี่ยมันก่อนอยู่ถึงวัดสุนแก้วพี่ตรงข้ามโรงหลังโรงเรียนเตรียมอุดมอ่ะ
อ๋อ อ๋ออยู่แถวนี้เหมือนกันอ๋อ
ใช่ แต่ผมเข้าไปต้นตะเคียนสองต้นจะมีสองต้นพี่น้องกันตะเคียนเงินตะเคียนทอง
อืม อืม
กลางวันแสกๆเลยเดินเข้าไปตามหลักหมาไม่เห็นคนแปลกหน้ามันจะเห่าใช่ไหมแต่นี่มันหอน
อืมอืม เหรอ
มันไม่ได้หอนตัวเดียวด้วยหมาวัดที่เขาเลี้ยงมาหลายๆตัวมันหอนพร้อมใจกันหอน
เออ
โก่งคอหอนบู๊บู๊เลย
อืม เออ ใจแป้วเลย
พอง่ายๆธูปอะที่ผมจุดอะพอจุดพอปักปุ๊บอะ แก้วที่วางที่ติ้วมันวางอยู่ตามหลักถ้าเราไม่ไปหยิบมันไม่หล่นมาหรอกเนี่ยมันหล่นลงมาเหมือนคนหยิบแล้วเอามาวางอะ
อืมอืม อืม
วันนั้นเลขมันออกเลขนั้นจริงๆแต่ไม่เห็นแต่รู้สึกได้ว่ามีคนจ้องมองผมอยู่อะ
เหรอ อื ม
เหมือนมีคนยืนมองผมอะแล้วข้างๆกันก็มีกุมารทองด้วย
<laughs>
วัดโบสถ์เอาจริงน่าเฮี้ยนเหมือนกันนะ
วัดโบสถ์ดอนพรมเหรอ
แต่คนไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยรู้จักไงก็เลยไม่ค่อยมีคนไปไหว้ เมื่อก่อนผมเป็นคนแบบชอบแบบไปหาตามวัดแบบนี้ไงที่ไหนมีอะไรเด็ดๆจะเข้าไปเรื่อยอะ
เหรอ แต่ว่าตอนนี้วัดปราสาทนี่เรียบโล่งแล้ว
ไม่ผมก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะแถวโน้นนะหลายปีแล้วนะเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้ที่เข้าไปสัมภาษณ์ ก็มีเด็กหนุ่มอยู่คนหนึ่งแล้วก็รวบรวมกับเพื่อนเขาสองสามคน ไอ้ตรงที่มันเป็นเกะกะอะไรข้างหลังเนี่ยเป็นพุ่มเป็นอะไรกุฏิเก่าๆก็ทำใหม่หมดเลยนะ
กุฏิร้าง
นั่นแหละทำใหม่หมดเลย
เมื่อก่อนแล้วจะมีกุฏิร้างอยู่กุฏินึงเห็นว่าแบบมีพระผูกคอตายด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืมเดี๋ยวนี้ทำเป็นกุฏิใหม่หมดเลยสวยเลย อืมแต่ก็ยังไม่มีพระอยู่นะ
พระก็มีไม่กี่รูปนะวัดปราสาทที่ผมเห็นมีไม่กี่รูปนะ แต่นี่วัดนี้ก็น่ากลัววัดตรงเนี้ยแถววังใหญ่นี่แหละ วัดหลังบาง
หลังบาง
อันนี้น่ากลัว
เลย
ส่วนมันเข้าไปลึกเหมือนกันนะ
อืม
โอ้น่ากลัวเหมือนกันวัดเนี้ย
วัดละ
แล้วก็วัดบางค้อ
อืม
วัดบางค้อเนี่ย มีว่ามีคนเจอเปรตบ่อย
เลย แต่ว่าในซอยนี้ที่ว่าดังๆก็มีวัดลวกนะวัดลวก
วัดลวกวัดสีทองใช่ใช่
เออเพราะว่าสมัยก่อนนี่ผมพากหนังอ่ะผมพากหนังกลางแปลงไง ขี่มอเตอร์ไซค์พากหนังตามในนั้นแถวในคลองนั่นนะวัดชะลอวัดบางอ้อยช้างวัดลวก
อ่า
อะไรต่ออะไรเนี่ยผม สมัยเด็กๆนะพากหนังเนี่ย อืมเขายังบอกระวังนะเว้ยหาขี่มอเตอร์ไซค์กลับกลางคืนมานั่งซ้อนท้ายกลับมาด้วย หาขี่ก็เสียวเพราะในคลองเมื่อก่อนในนั้นน่ะมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่มันสวนเขาอ่ะ
เมื่อก่อนทางมันคดมันไม่ได้ตัดใหม่เหมือนเดี๋ยวนี้มันตัดใหม่แล้วมันสั้นลงนะ
ใช่ เออ สมัยก่อนวัดบางอ้อยช้างนี่ต้องลงเรือไปพากหนังเนี่ยเดี๋ยวนี้รถถึงแล้ว
ใช่
เออ
เมื่อก่อนวัดบางวัดต้องนั่งเรือเข้าไปอย่างเดียว
ใช่วัดบางอ้อยช้างเมื่อก่อนนั่งเรือผมยังจำได้ผมไปวัดภาควัดบางอ้อยช้างอะลงเรือไปเรือมันจมอะฮะ เขาบอกให้7-8คนนี่มันรอดไป12คนพอเรือสวนมามันจมเลย
แล้วก็ตรงนี้ก็เจอกันบ่อยก็ดีอะไอ้ ตรงเนี้ยวัดโคนอนซอยวัดโคนอนเมื่อก่อน
เหรอ
ก็เพื่อนทางขับแท็กซี่ด้วยกันในเจอ
เออ
เมื่อก่อนจะบอกจำได้เลยผู้หญิงเสื้อส้ม
เหรอ
บอกรับมาจากไหนอะบอกรับมาแถวตลาดนนท์แถวห้างเมเจอร์อะ
อ้าว เฮ้ย
ดึกแล้วล่ะ
อืม
บอกแล้วไปส่งนะบอกส่งในซอยวัดโคนอนบอกพอจะถึงวัดปุ๊บเขาหายไปแล้วบอกแล้วค่ารถได้ไหมบอกไม่ทิ้งอะไรไว้ให้สักอย่างเลยเห็นแค่นี้
อ้าว อ้าว เหรอ
บอกแค่นี้ก็ถอยรถออกมาแทบไม่ทันแล้ว
อืม แล้วอยู่เมเจอร์อยู่สว่างสว่างเนี่ยยืนอยู่เหรอนั่นไง
มันยืนอยู่ตรงป้ายรถเมล์ตลาดนนท์เนี่ยไอ้ป้ายก่อนถึงเมเจอร์ไอ้ตรงนั้นนะตรงร้านตัดผมแหละ
เหรอ อ๋อ
ตรงโรงหนังเก่าอะ โรงหนังเก่ามันจะมาตอนนั้นมันจะมีตอนที่นนท์เมื่อก่อนมันจะมีไอ้โรงหนังสีพรสวรรค์กับนครนนท์รามา
อ่าสิพ เออนครธน
เมื่อก่อนผมก็เคยเข้าไปดูอยู่นครนนท์รามาเมื่อก่อนไอ้หนังควบอะ
อ่า
ตอนเด็กๆอะ
อืม
โดดเรียนไปดูกันเนี่ย แถวนนท์เอาจริงนะตำนานเยอะเหมือนกันนะหลายที่เยอะเหมือนกันนะรู้ที่รู้มานะ
ใช่ใช่เออ เออ
แถวท่าอิฐนี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกัน
เออ
ซอยท่าอิฐอะ
สมัยก่อนมันไม่ค่อยมีบ้านคนใช่ไหมมันเปลี่ยวนะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวนี้คือหมู่บ้านจัดสรรเริ่มเข้าไปแบบไปลุกที่ไปซื้อที่เขาแล้วก็ทำมาแล้วไง
อืม
แล้วมีเมื่อก่อนเซเว่นก็ไม่มีนะ
อืมอืม
แล้วเมื่อก่อนอ่ะเห็น พอก่อนอ่ะตอนนั้นอ่ะคือย้ายมาอยู่นนท์เนี่ยเมื่อก่อนพ่อผมแกขับรถเมล์สาย203นี่แหละ
อ๋อพ่อขับอยู่เหรอ
ไอ้รถกระป๋องอ่ะ รถกระป๋องเขียวอ่ะ
เออ
แล้วพ่อผมเสียไปนานแล้ว
อ๋อเป็นคนที่ไหนอ่ะวุฒิเป็นคนที่ไหน
ไอ้รถ จริงอ่ะบ้านผมมาอยู่อ่างทอง
อ๋อ เฮ้ย
บ้านผมติดกับบ้านเดียวกับใกล้ๆกับพระเอกอยู่คนอ่ะลิขิตเอ็มคนอ่ะ
เหรอเหรอเอ้ยอ่างทองนี่ก็ไม่เบานะโรงหนังอ่างทองอ่ะ ในตลาดอ่ะ
โอ้ไม่เบาไม่เบาไม่เบา
โอ้โหนี่ผมโดนมากับตัวเนี่ยโรงหนังอ่ะแม่สะอิ่งเจ้าของโรงอ่ะ โอ้โหหลอกอ่ะอืม
เคยเขาเล่าให้ฟังตำนานนี้เขาได้ยินอยู่โรงหนังตลาดทองอ่ะ
เออ
ตรงวิเศษก็เหมือนกันลงตลาดวิเศษตลาดสันเจ้าอ่ะ
อืม
หลังวัดดังในวัดหลวงพ่อนุ่มอ่ะ
เออ
มันบอกอันนั้นก็เอาเรื่องกันแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันในหลังซอยวัดหลวงเนี่ยวัดหลวงนี่เขาบอก ไปดุวัดหลวงอ่ะ
ที่ไหนนะ
วัดหลวงวิเศษอ่ะ
วิเศษอ๋อแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยมันแตกต่างกันไปนะจะโดนหลอกที่รูปไหนนะ
ใช่
หรือว่าเรามันจะเป็นที่เราคิดไปเองหรือเปล่า
เนี่ย บันหนึ่งคิดไปเองก็มีส่วน
อืม
บางที่เราฟังเรื่องแบบนี้บางทีใจมันก็คิดไปอ่ะ
อืมอืมอืม
หรือบางที่มันมีเรื่องนี้อยู่แล้วแต่เราไม่รู้แค่นั้นเอง
อืม
หรือบางที่มันก็เป็นตำนานจริงๆหรือบางที่ก็อาจจะกุกขึ้นมาแค่เป็นเรื่องนิทานหลอกเด็กก็มี
อืม อืม
เรื่องนิทานหลอกเด็กก็โดนมาเยอะเหมือนกันสมัยเรียนอ่ะว่าตรงนั้นตรงนี้มีที่ไหนได้ไม่มีอะไรเลย
<laughs> เออเขาหลอกเราไง
เพราะครูหลอกไงมากลัวเราจะไปนั่นเนี่ยครูเขาก็กุเรื่องมาหลอกเราไง
เออ อืมอืม อืม เรื่องราวของคุณยุทธที่ได้ฉิวเฉียดกับวิญญาณยังมีอีกมากมาย เพราะว่าการขับรถแท็กซี่รับผู้โดยสารในเวลากลางคืน ไว้ทางช่องจะนำเรื่องราวสยองขวัญ เรื่องราวที่เกี่ยวพันกับวิญญาณมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง อย่าลืมนะครับ ท่านที่ได้เคยเจอกับสิ่งที่เรียกว่าผี อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะครับ มาเล่าเขย่าขวัญให้เพื่อนๆได้รับฟังกันก่อนนอน แล้วท่านจะหลับอย่างมีความสุข ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะไปสรรหาเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้กับท่านได้รับฟังสำหรับค่ำของคืนนี้ ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ